และ carry กูดีดเม็ดส้มมึงสัวละอุ้ยจริงป่ะไหนขอล้วงหน่อยเด้ <laughs> แต่ว่านาคอส ziczac พวกเองก็สัวละ ตาม step นะครับผมนาคอสปอดันนะครับต้องเอ่อแปดนาทีนะครับแปดนาทีเงินหมื่นหนึ่งสี่เหรอเอ้ยเหมือนเขาจะพูดความจริงว่ะแป๊บนึงนะ step พี่ปอต้องเป็นเอ่อเกิดแข็งเคียวล็อกชิลนี่
จัดไปครับน้องหมูเหมียว นาคอสแปดนาทีเงินหมื่น สับของแปดชิ้น
สับแปดชิ้นนะสับแปดชิ้นเจ็ดชิ้นไม่พอครับผมเจ็ดชิ้นไม่พอบอกเลย ชิบหายแล้ว สองสามสี่จังหวะนี้ สับของแปดชิ้นเลยตามเสียบพี่ปอ สับของแปดชิ้น
เหมียว
กูแข็งกูทำอะไรไม่รู้ กูทำอะไรอยู่ไม่รู้แต่
Una.
แอคก็ทำไมอ่ะ <laughs> อันนี้เบคอนต้องเรียกตัวแล้วนะ